อรรถพลทองเนียม หรืออาจารย์พลพยัคฆราชในปัจจุบัน คราวเมื่อยังเป็นเด็ก ได้มีโอกาสศึกษาและอยู่รับใช้หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ที่วัดเพชรบุรี จังหวัดสุรินทร์ อรรถพลเป็นเด็กที่สนใจศาสตร์ด้านนี้มากกว่าเด็กอื่นๆที่อยู่ด้วยกัน ด้วยพื้นฐานที่ได้เรียนรู้และชื่นชอบสรรพวิชาด้านนี้มาจากพ่อตั้งแต่เด็กๆ อรรถพล จึงเป็นเด็กเพียงคนเดียวในกลุ่มที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนสรรพวิชาด้านไสยเวท พร้อมทั้งปฏิบัติรับใช้หลวงปู่หงไปพร้อมๆกัน จึงเป็นที่ชอบอกชอบใจของหลวงปู่เป็นอย่างมาก คราเมื่อมีข้อสงสัย หรือปัญหาคลางแคลงใจในสิ่งใด อรรถพล ก็จะสอบถามข้อข้องใจนั้นจากหลวงปู่อยู่เป็นประจำ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็เมตตาไขข้อข้องใจนั้นให้ด้วยความรักและเมตตา
โอ้หลวงปู่มี ร้อยเล่มมาลูกเอ้ยแต่ว่ายัง อ่านไม่จบเลย
ตอนนี้อ่านได้ไปประมาณกี่เล่มแล้วเหรอครับ
ประมาณ20 กว่าเล่ม
คราเมื่อว่างเว้นจากการปฏิบัติรับใช้หลวงปู่ อรรถพล ก็จะไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ เขาจะศึกษาค้นคว้าสรรพวิชาต่างๆจากตำรับตำราที่หลวงปู่มอบให้ ด้วยความมุ่งมั่นและเอาจริงเอาจัง และบ่อยครั้ง ที่หลวงปู่จะเรียกอรรถพลมาถ่ายทอดวิชาให้2 ต่อ 2ซึ่งเขาก็ตั้งใจและจดจำ สรรพวิชาต่างๆเหล่านั้นด้วยความสนใจและมุ่งมั่นอย่างเอาเป็นเอาตาย แม้จะยังเป็นเด็กที่เกือบจะเรียกได้ว่าไร้เดียงสา แต่จิตใจและความคิดของอรรถพล ไม่ได้เป็นเด็กตามสรีระร่างกายของเขาเลย เขาประพฤติปฏิบัติตนเองอย่างเคร่งครัด ใฝ่หาเรียนรู้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและเบื่อหน่าย
อ๋ออาจารย์ตั้งแต่ เกิดมานี่เขาจะชอบเรื่องทางพระตั้งแต่เด็กเล็กมาเลยค่ะ เขาจะชอบแนวแบบ อยู่กับพระชอบพระเขาจะไปออกไปเล่นกับเพื่อนฝูงอะไรเขาจะอยู่แต่ดูหนังสือพระอยู่กับหิ้งพระเวลาเห็นพ่อแม่สวดมนต์เขาก็จะนั่งดู เขาชอบทางนี้มาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยนะ
ค่ะ
แม้กระทั่งเติบโตขึ้นมาเป็น วัยรุ่น
ตอนนั้นก็ยังอยู่โรงเรียนบานป.3 ป.4 เขาเรียนที่วัดเทพลีลาค่ะ
ครับ
แล้วก็ มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง พ่อเขาเป็นสายศิษย์หลวงปู่หงส์ค่ะเขาก็เลยชักชวนกันไปว่ามาขออนุญาตเราว่าขอให้อาจารย์ไปเป็นเพื่อนลูกคือเป็นเพื่อนเพื่อนเขากับลูกเราเป็นเพื่อนกัน
ครับ
เขาก็ขออนุญาต ขอให้อาจารย์เอาไปด้วย
ครับ
พอ เราก็ไม่ให้ไป
อ๋อคือตอนแรกที่เขามาขออนุญาตไปก็แม่ไม่ให้ไป
<laughs> เพราะเขาเป็นเด็ก ไม่ให้ไป เป็นเด็กค่ะเพราะเขาไม่เหมือนเด็กคนอื่นอ่ะพอเขานอนเขาจะวิ่งตื่นออกมากลางดึกๆทุกวันพอเขาวิ่งเราไป ปลุกเขาอะไรเขาก็จะไปจบอยู่หน้าหิ้งพระเขาเป็นเด็กนะคะพอเราปลุกเขาตีตัวเขาเนี่ยเขาก็จะไม่รู้สึกเขาจะวิ่งเกือบจะออกนอกอ่ะจนแต่เขาจะรู้สึกตัวเองคือว่าเขาจะไปนั่งหน้าหิ้งพระเขาจะไปนั่งเหมือนกับคนโตนั่งเหมือนกับกรรมฐานเนี่ย นั่งอยู่ตรงหน้าหิ้งพระแล้วเขาก็จะรู้สึกตัว เป็นทุกวันแม่ก็ไม่กล้าให้ไปกลัวทางนู้นเขาไม่รู้เขาจะวิ่งออกอะไรแม่ก็ไม่ค่อยอนุญาตไปพอเขาบอกไม่ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะดูแลให้เขาไปอยู่หลวงปู่หงมาพอปิดเทอมก็จะไป พอ เที่ยวสองเที่ยวสามวันนี้ไปไม่มีอะไรไม่ก็อนุญาตให้ไป
นานแค่ไหนกี่ครั้งยังไง
ก็ว่าปิดเทอมก็ไปทุกปิดเทอมอะค่ะพอปิดเทอมไปปิดเทอม3 เดือนเนี้ย2 เดือนนึงเนี้ยก็จะไป
ก็เรียกว่าไปแค่ทุกปี
ใช่ค่ะไปทุกปีไปยกครูหลวงปู่ก็ไปตลอดคือถ้าจะได้ไปคือเราอนุญาตให้ไปคือตอนหลังนี่เขา ไปมาตลอด
ไปตลอดเลย
มาเพิ่งปี2 ปีเนี่ยที่ว่าอาจารย์ เป็นอาจารย์แล้วไม่ค่อยมีเวลาไม่ได้ไป
อรรถพลเคร่งครัดวัตรปฏิบัติตามคำสั่งและสอนของหลวงปู่หงส์พรหมปัญญา ตามหลักขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิบัติธรรมภาวนาจิตให้รู้ลึกรู้ถึง ความเป็นจริงของหมู่มวลสรรพสิ่งเพื่อสัมผัสถึงความนิ่งสงบของดวงจิตที่สัดสายวุ่นวายไปตามกระแสแห่งโลกียวิสัยที่เป็นกำแพงและอุปสรรคขวางกั้น ความสำเร็จในการศึกษาร่ำเรียนสรรพวิชาต่างๆที่หลวงปู่ท่านได้สั่งสอนและถ่ายทอดให้ จิตที่นิ่งสงบเป็นสมาธิคือจิตที่มีพลังพร้อมจะเรียนรู้และศึกษาพื้นฐานของการศึกษาศาสตร์ไสยเวทคือจิตที่มีพลัง อรรถพลจึงสร้างฐานของการศึกษาครั้งนี้ให้แน่นและมั่นคงโดยการฝึกจิตให้มีสมาธิอยู่เพียงอารมณ์เดียวตั้งแต่เล็กจนใหญ่เพื่อการศึกษากับสิ่งที่ตัวเองชอบ เมื่อมีพบ แล้วก็ต้องมีจากเป็นของธรรมดา ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อถึงเวลา อรรถพลก็ต้องจำใจลาจากหลวงปู่หงเพื่อกลับสู่มาตุภูมิเมื่อได้ศึกษาเรียนรู้ได้ระดับหนึ่งเขาจึงได้ร่ำลาหลวงปู่กลับสู่บ้านเพื่อช่วยเหลือทางบ้านในการทำมาหากิน
เมื่อปี 40 ถึงประมาณปี 43 อาจารย์ก็เริ่มเรียนศึกษาตำรับตำราวิชา และสามารถปฏิบัติหัดทำได้โดยบางส่วน นะก็เลยกลับมาพักฟื้นมาช่วยเหลือ มารดาทำมาหากิน นะ ครอบครัวอาจารย์แล้วเป็นพื้นเพก็เป็นครอบครัวที่ทำมาหากินเมื่อกลับมาแล้วก็ช่วยมารดาทำมาหากินเพราะบ้านอาจารย์เป็นบ้านที่ยากจนเมื่อก่อนนี้ก็ บุคคลที่ชอบทางนี้ส่วนมากจะเป็นที่กล่าวขานกับบุคคลทั้งหลายคือเขาไม่ชอบกัน ตอนนั้นอาจารย์ศึกษามาทางบ้านก็ไม่ค่อยจะยอมรับเท่าไหร่ นะก็มีการ ไม่ค่อยยอมรับมีการกีดกันเป็นบางครั้งบางครา
เขาก็กลับมาเขาก็เปลี่ยนแปลงเราก็เขาก็เปลี่ยนแปลงเขาจะนั่งชุดขาว ทำวิธีอะไรก็ชอบปั้นพวกฤาษีพวกอะไรเงี้ยแม่ก็แอบดูเขากลัวเขาจะเป็นบ้า